ทำท่าชักอะไรไม่รู้อะชักเปงกันน่าจะชักเปงกันนะ
รอชัก
อืมอ่า
เหมือนชักอาวุธใส่เราปุ๊บเราเห็น
อ่า อ่าใช่ แล้วผมก็ไม่พูดอะไรเลยเลยผมก็กระโดดบนโต๊ะกับเตะหน้าเลยพอเตะหน้าก็น้องๆในบ้านก็กระทืบหัว
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากติดตามช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่กันด้วยนะครับเพื่อมุ่งหน้าสู่สองล้าน subscribe และอีกหนึ่งช่องทางที่อยากให้ติดตามนั่นก็คือเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆทางช่องเรากดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับขอบคุณครับ เบรุตหรือรุตทุ่งสงนักชกผู้เคยเปล่งประกายสู่เงามืดของนักโทษร่วมกันปล้นกับเพื่อนชิงเงินเอเย่นใหญ่เมืองทุ่งสงนำซ้ำยังไม่วายจามหัวอลีเก่าด้วยขวานจนปางตายช่วงที่อยู่ในร้านเราก็มีปัญหากัน
ไม่แต่เยอะแยะแล้วผมนั่งร้านอาหารนะเรื่องผู้หญิงเนี้ยก็ผมได้เอาขวานนะขวานนะตีหัวเขาในทำนองเนี้ย
ฟันเข้าหัวเขา
ครับผมครับผมเลย
การรับโทษของเขาผ่านไปไวเหมือนโกหกทำให้เขาก่อคดีร้ายแรงอีกครั้งในข้อหาพยายามฆ่า
แต่ผมขับตกใจก็ขับไป ประตูแคบด้านข้างก็มันโดนมันก็มันล้ม
อ่า
ทีนี้ก็ไม่ขึ้นมีที่มันมาเคาะรถแกไม่เราจะไปประตูมันแทงเอามีดแทงรถรถรถ
เอามีดแทงเข้ามาสวนเข้ามากระจก
แทงแทงแทง กระจก
เออ
กระจกกับโป้งเลย
อื
เต็มหน้าเลย
ม เรื่องราวของเขาจะเป็นยังไงไปรับฟังพร้อมๆกัน สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
รุดทุ่งสงหรือรุดนักมวย
ครับผม
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะผู้สนับสนุนหลักทางรายการเรานะนั่นก็คือโซเบอร์แอลสนุกให้เต็มที่มิกเซอร์ดีไม่มีแฮงค์นะครับนอกจากแก้แฮงค์แล้วช่วยบำรุงร่างกายไม่ให้ทรุดโทรมนะครับสำหรับผู้ประกอบการนะครับมีร้านที่อยากจะนำสินค้าโซเบอร์แอลนะครับไปวางจำหน่ายในร้านของท่านนะฮะก็ติดต่อเรามาได้ทุกๆช่องทางของกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับตามด้วยแป้งพับตลับชิแป้งเนื้อนุ่มเบาบางนะครับใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับทั้งหมดนี้นะครับใครสนใจก็ทักมาทุกๆช่องทางของกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ครับเติมความสดชื่นให้คุณต้อง เค แอนด์ เอส Thailand รุดทุ่งสงแล้วก็พอเข้าไปข้างในนี่มีฉายาด้วยเพื่อนๆเรียกกันว่ารุด
นักมวยครับครับผม
นักมวยเป็นคนทุ่งสง
ลูกส่งเลยครับ
ก็คือนครศรีธรรมราชเนี่ย
นคร ใช่ครับผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
คุณพ่อคุณแม่ก็ก็นคร
คุณพ่อก็เป็นชาวบังกลาเทศแต่แม่เป็น คนไทย
แล้วก็เป็นลูกครึ่ง
ครับ ใช่ครับผม
ใช่ไหมมีพี่น้องทั้งหมดกี่คนนะ
สองคนครับผม
เราเป็นคนที่อะไร
คนพี่ครับ
คนน้องนี่ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายครับผม
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สายมากครับผม
คุณพ่อคุณแม่ครอบครัวเราฐานะเป็นยังไงฮะ
ก็ลำบากลำบากมากครับผม
คุณพ่อทำงานอะไรคุณแม่ทำงานอะไร
คุณแม่ครับผมจำความได้เกิดมาผมไม่เห็นคุณแม่เลยนะคุณแม่ก็ได้ได้ทอดทิ้งเลิกเลิกลากันแล้วแต่เท่าที่จำความได้นะ
อ๋อเขาได้แยกทางกันกับคุณพ่อ
ครับผม ครับผม
แล้วเราก็ได้อยู่กับการดูแลของ
คุณพ่อครับผมคุณพ่อก็ขายโรตีคุณพ่อเป็นชาวบังกลาเทศอยู่แล้วครับผม
ขายโรตีที่นคร
ครับที่ตรงสงครับผม
ครับ
คุณพ่อก็ลำบากมากครับผมถึงคุณพ่อก็อีกอย่างก็แกเป็นคนที่ชอบกินเหล้าอยู่แล้ว
ครับ
ชีวิตเป็นเด็กก็ขาดความอุ่นมากเลย ตอนนั้นพ่อกับชาวบังกลาเทศพ่อก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรนะเรื่องแย่งใบเกิดใบอะไรก็ไม่รู้เรื่องนะผมก็คนเถื่อนเวลาเรียนหนังสือก็เขาส่งให้เรียนแต่เขาก็สงสารนะเขาก็ให้เรียนเรียนก็อ่านออกเขียนได้
ครับ แล้วเราเราได้ได้ทำบัตรทำอะไรได้ไหม
ก็ได้ได้ทำกับผมได้ทำนะครับก็ไปตรวจดีเอ็นเอกับแม่ก็ไปตามหาแม่อะไรอย่างเนี้ย
ครับ
แต่ก็เพิ่งมาเจอได้สามปีที่แล้วนะ
สามปีที่แล้ว
ครับผมผมเพิ่งออกมาจากเรือนจำเขาน้องน้องพาไปทำก่อนหน้านั้นน้องก็เจอแล้วไปออกรายการอะไรผมไม่รู้นะผมอยู่ข้างในนะ
ครับ
ก็ตามหาแม่ก็เจอกันก็ทีนี้ก็ผมก็หลุดออกมาน้องก็พาไปไปหาแม่ที่โคราชครับผม
อืม
ไปตรวจดีเอ็นเอ
ครับ
แต่ไม่ต้องไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องตรวจกับแม่ไหมตรวจกับน้องก็ได้เพราะพอตอนนั้นแม่ก็นอนนอนติดเตียงแล้ว
ครับ อืม ตอนนี้เราก็มีเอกสารอะไรครบหมดแล้ว
ใช่ครับผมครับ
อ่าแล้วได้เรียนไหมฮะ
ได้เรียนครับผม
อืม
แต่ว่าเรียนตอนนั้นเขาว่าไม่มีอะไรก็คือว่าเป็นอ่าสนองเตียงบ้านอะไรมันก็ไม่มีนะ
ครับ
เขาให้เรียนเขาก็สงสารนะอยู่บ้านก็อยู่ใกล้โรงเรียนป
อืม
สี่ผมก็ออกจากโรงเรียนแล้วผมก็เกเรแล้วตามสภาพสังคมที่อยู่นะ
แล้วเกเรนี่ตั้งแต่ป สี่
ครับ
นิสัยเกเรเนี่ยมาจากมาจากไหน
สภาพไปร้องครับผม
แสดงว่าสภาพแวดล้อมที่เราอยู่คือณที่บ้าน
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
บ้านเขาเช่าอย่างนั้นแหละไม่มีบ้านเหมือนเพื่อนไหม
ครับ
โซเบอร์ แอล เครื่องดื่มแก้แฮงก์ที่จะทำให้คุณกลับมาได้ในทันที ด้วยส่วนผสมจากธรรมชาติล้วนๆ
กลับมาแล้ว
ความโทรมหายไป เหลือไว้แต่
สรุปนายเป็นใคร
โซเบอร์แอลแฮงเมื่อไหร่ นึกถึงเพื่อนคนนี้ โซเบอร์แอล หาซื้อได้ที่ช่องทางออนไลน์โซเบอร์แอล
ขวดเดียวอยู่
แล้วป สี่ เราไปเกเรยังไงในรูปแบบไหน
ก็เกเรก็เกเรก็ชกต่อยนะรุ่นพี่อะไรก็กินหมดนะเพราะผมก็มีวิชาต่อยมวยแล้วนะ
เราฝึกตอนไหนดีวะ
เจ็ดขวบได้ครับผม
เราไปชอบเรื่องศิลปะการต่อยมวยได้ไง
สมัยเด็กๆก็เดินตามเที่ยวตลาดนะเห็นค่ายมวยอย่างนี้ไหมก็เห็นกระสอบก็เออเข้าไปเตะดูดิพอเข้าไปเตะก็หัวหน้าค่ายมาเห็นพอดีเออเองต่อยมวยดีกว่าอย่างนี้นะ
อ่า ครับ
ไปได้นะ
ก็เลยจับมาฝึกเข้าค่ายเลย
ก็ฝึกเข้าค่ายเลยครับผม
แล้วเราก็ชอบด้วย
ก็ชอบด้วยครับผมเพราะชีวิตมันลำบากเลยไหมเขาใช้ชีวิตอยู่ในค่ายมวยมั่งอยู่กับพ่อมั่งอะไรทำนองนั้นครับ
ครับ อืมอ่าแต่ทีนี้พอได้วิชามวยมา
ครับ
เอาไปใช้ในทางที่เกเร
มันก็ยังไงตามสภาพนะชีวิตวัยเด็กชกต่อยมันธรรมดาเลยไหม
ครับ
ครับผม
อ่า
แต่ว่าถ้าไม่ชกต่อยทิ้งแล้วก็เพื่อนที่ต่อยกับผมก็เจ็บมากเกือบสลบทุกร่างแล้วผมเตะ
ครับ
ครับ
แบบนี้เลยเหรอเพราะแสดงว่าแข้งเราหนักมาก
ครับผม จน แข้งหนักมากครับผมแต่จนว่าพ่อแม่ก็มาจะเอามาเอาคืนอ่ะ
ทีนี้แล้วได้ชกขึ้นเวทีครั้งแรก
ก็ตาม
ตอนอายุเท่าไหร่
ตามตอนอายุเจ็ดเจ็ดขวบนั้นแหละตามงานตามอะไรตอนนั้น
ครับ
หน้าอำเภออย่างเงี้ย
เป็นไงฮะครั้งแรกโชว์ขึ้นเวทีครั้งแรก
ก็ ก็ชนะชนะครับชนะชนะชนะเกือบทุกไฟครับผม
ชนะ อ่าสุดท้ายแล้วยุติการศึกษาคือแค่ชั้นป สี่เพราะอะไรฮะ
ครับผมตอนนั้นพ่อก็เสีย พี่น้องก็ไม่มีใครนะญาติพี่น้องพ่อก็เขาก็มีแต่ว่าเขาก็เขาก็ลำบากนะ
ครับ
ชีวิตในตลาดก็ผมว่าพอไปได้นะไปคือใช้ชีวิตในค่ายมวยมั่ง
อืมแล้วน้องเราล่ะ
ใช้ชีวิตอยู่ น้องก็อยู่ในค่ายมวย
เราก็ดูแลน้องด้วย
ครับผม
ถูกไหมฮะอ่ะทีนี้มาอยู่ความดูแลกับค่ายมวยโดยเต็มตัวแล้ว
ครับ ครับผม
ตั้งแต่พ่อเราจากไปถูกไหมฮะ
ครับ ก็อยู่อยู่ต่อยต่อยก็ต่อยมั่งไม่ต่อยมั่งก็ออกไปเที่ยวเกเรก็จนวันนั้นก็กลับมาต่อยอีกก็อยู่เข้าเข้าเข้าออกอย่างนั้นแหละ
ครับแล้วหัวหน้าค่ายเขาไม่ว่าเหรอ
ไม่ว่าเขาเขาก็รู้ชีวิตพื้นฐานของเราว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะ
ครับ
ใช่ไหมเขาก็ให้โอกาสนะแต่ว่าเหตุจูงใจคือเราไม่มีคนคุมโดยแบบแบบว่าไม่มีพ่อแม่ที่คุมมัน
จะทำก็ทำไม่ทำก็เรื่องของมึงเราเราพูดภาษากันแบบนี้
อ่าใช่ ใช่ใช่
แล้วทำยังไงอ่ะใช้อะไรเลี้ยงชีพตัวเองกับน้องตัวเอง
ตอนนั้นก็รับจ้างในตลาดเลยทำนองนี้ครับผมเป็นร้านขายของชำเลยทำนองนี้ครับผม
ไปช่วยเอาขาย
ครับผมเขารู้จักเขารู้จักหมดในตลาดนะ
วันหนึ่งได้รายได้เท่าไหร่ฮะ
ตอนนั้นได้วันวันร้อยก็ใหญ่โตแล้วมากแล้วสมัยนั้นนะเยอะแล้วกินอยู่กับเขาอะ
แต่เราอ่ะยุติการเรียนแล้วแต่ก็ให้น้องเรียนต่อ
ครับผม น้องก็ยุติเหมือนกันครับ
น้องก็ยุติเหมือนกันอ่ะก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ครับผม
ทำงานในตลาดซ้อมมวยเกเรบ้างเที่ยวบ้าง
ครับ ใช่ใช่ครับ
แล้วชีวิตเกิดจุดเปลี่ยนอะไรเกิดขึ้น
ตอนนั้นก็แค่เจ็ดสิบแปดได้แล้วสิบแปดแล้วก็มีเลยนะคือป้นป้นในทำนองนี้ ชีวิตผมมันมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วคือไม่มีคำว่ากลัวแต่เราเรายังนึกไม่ถึงว่าคุกมันเป็นยังไงนะ
ครับ
ชีวิตเราเราไม่เราไม่เคยติดคุก
อืมเพราะว่าเราโตมาด้วยลำแข้งตัวเอง
ใช่ครับผม
แล้วก็อยู่กับความคิดตัวเอง
ใช่ครับผม
โดยที่ไม่มีใครชี้นำไม่มีใครสั่งสอนถูกไหมฮะ
ไม่มีไม่มีใครชี้นำไม่มีไม่มีใครชี้นำไม่มีใครมาคอยสั่งสอนเลย
อืมซึ่งเราคิดยังไงเราทำยังไงเราก็มองว่าตัวเองถูก
ใช่ครับผมพอตอนนั้นก็เริ่มจะเข้าไปหนุ่มแล้วก็ติดผู้หญิงอะไรทำนองเนี้ย
ก็คือใช้จ่ายซื้อรุ่ยซื้อร่าย
ใช้จ่ายกันการการแต่งตัวกันต้องมีรถขี่อะไรอย่างนี้อันนี้ต้องต้องมีเหมือนเพื่อนนะ
อ่า
ครับผม
แต่เราเลือกเส้นทางคือในการหาเงินทางอ้อมทางลัดคือการปล้น
ครับผม ครับผม
ครั้งแรก การปล้นเราคืออะไรฮะ
คือกระป้นเนี่ยครั้งแรกเนี่ยกระป้นคือ พ่อค้า
ทำไมเราคิดเลือกเป้าหมายเป็นพ่อค้า
เขาน่าจะไม่กล้าแจ้งความเลยเขาก็ทำผิดอยู่นะ
เล่าเหตุการณ์วันนั้นให้ฟังให้ให้ผมฟังหน่อย
วันนั้นก็เขาก็ชี้เป้าเลยนะว่าเออเดี๋ยวเขามีงานให้ทำนองนี้
เอาแล้วกับว่าการปล้นเนี่ยคือเราไม่ได้เป็นเราคนเดียว
ใช่กับผมสามคนครับก็เพื่อนกันทั้งนั้นแหละ
เอากับเพื่อนกัน
ครับ
อ่ะใครวางแผนเพื่อนวางแผน
ก็วางแผนกันตั้งสามคนอย่างนี้ว่าเออเพื่อนชี้เป้าเออยังจะเอาไหมจะเอาไหมอย่างเนี้ยก็เพื่อนว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอนะว่าเขาจะดูให้อยู่ว่าเออคนนี้ไปไหนไปไหนก็พอดีคนคนนั้นก็ว่าเหมือนก็รู้แล้วว่าวงไหนว่าจะไปเอาของไงตรงเนี้ยเตรียมเงินไว้แล้วอย่างเนี้ย
อืม
เตรียมเงินก็พอดีก็โทรมาหาเอออยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะขับไปเขาก็ชี้ตั้งเออมาตรงนี้ถนนสายนี้นะเราก็ขับปาดหน้าอะไรทำนองนี้ผม
อ่ะพอปาดหน้าปุ้ม
ปาดหน้าปาดหน้าก็เขาชักอาวุธปืนขึ้นมาว่าหยุดก็มันรู้ตัวแล้วว่าพอจังหวะนั้นก็มันก็ยกมือว่าตกใจนะ
ครับ
มันก็พกปืนมาด้วย
อ่า
ก็ตกใจน่าจะตกใจอยู่แล้วเพราะค้ำก่อนมันได้เปรียบไปเลยไหม
เราชักออกมาก่อนจี้ก่อน
เราจ้างครับผม
อ่าเขาก็ไม่เลยเขาก็เลยไม่กล้าชัก
ผมก็ ต้องลังเลก็จกมาก็จะก็เราเห็นเราเห็นอยู่แล้วครับด้ามปืนล่อไหมไหมครับปืนเนี่ยทำนองเนี้ย
ครับ เขาก็ยกมือขึ้น
ครับผมเข้าไปลงกระเป๋ามันก็ไม่เราไม่ได้ลงกระเป๋านะมันก็ตกใจมันก็ลงให้เลยมันก็
อืม
เอาเลยไหมเนาะเอาเลยมันมันตกใจ
ครับ เพื่อเอาชีวิตรอดนะเขารีบล้วงกันเลย
ใช่ครับผมสัญสัญญาตยานครับ
ครับได้มาอะไรงานนั้น
ตอนนั้นก็น่าจะแสนกว่าบาทแล้วผมสองกระเป๋ามาเป็นปึก
ก็ได้เป็นเงินมาหมดเลย
ครับผม
นั่นคืองานแรก
ครับผม
ก็เปิดหน้าปล้นเลยไหมฮะ
เปิดหน้าปล้นไม่คิดอะไรแล้ว
อืม
เปิดเห็นเงียนเห็นกันเลยนี่
อ่ะพอนี้ว่าได้ตังค์มาแล้วก็ปล่อยตัวเข้าไปเราสามคนก็
ปล่อยกันไปเขาเขาเขาก็วิ่งเลยเขาวิ่งเลยเขาวิ่งส่งเสียงดังเลยแต่ว่าเราก็ไม่รู้แต่ตอนที่เราไปปล้นบ้านพี่น้องกูอยู่แถวนั้นด้วยแต่แต่ก็ก็ขี่รถยนต์ตามมานะแต่เราไม่รู้ตัวตอนนั้นนะ
ครับ
ตอนนั้นรอดแต่ว่าตำรวจก็ไปที่บ้านนะ
คืนนั้นเลยไหม
ไปคืนนั้นเลยไม่ทันได้เป็นเงินตำรวจมาแล้ว
โอ้
มาเร็วมากเลยปีนตำรวจมาล้อมบ้านปีนขึ้นบนรั้วบ้านเลย
ย นี่นะด้วยความคิดว่าเออปล้นมึงเนี่ยมึงขายถูกไหมมึงไม่กล้าไปแจ้งตำรวจหรอก
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
แต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่เราปล้นมันคือเงิน
ใช่ครับ
เขาก็เลยกล้าแจ้ง
ใช่
เรียบร้อยเลยสามคนอยู่ในห้องอยู่ในบ้าน
แต่ว่าคืนคืนนั้นยังยังไม่โดนจับนะ
ครับ
ก็วิ่งหนีรอดไปได้เป็นสองสามเดือนนะ ก็มีมาจับสมัยนั้นก็ยุคโทรศัพท์ก็มันยังมีรูปถ่ายแล้วยุคไอโมบายสมัยนั้นไงไหมโทรศัพท์ไม่มีโฟนอะไรก็ว่าเออก็ชี้เป้าคนคนนี้คนนี้นะเขารู้ตัวแล้วก็อยู่ไม่ได้อะ
อืม ครับ เออ
จนนำมาจนนำมาถูกจับถูกจับในเมืองนครเอ๊ะ
แล้วเราหนีเราหนีไปไปอยู่ที่ไหนอะตอนที่กบดาน
ไปอยู่ไปอยู่ในนคร
อยู่ในเมือง
ครับอยู่ในเมือง
สุดท้ายแล้วก็โดนจับได้
ครับผม
ทั้งสามคนเลยไหม
ตอนถูกจับสองคนครับ
สองคน
ครับผม
ก็คือเรากับเพื่อนอีกคนหนึ่ง
ครับผม
อ่ะทีนี้โดนจับก็คืออายุเพียงแค่สิบแปด
ครับ
อายุนี้คือมันพอดีเลยนะ
เช็คพอดีเลยครับผม
กับที่ต้องถูกส่งตัวเข้าไปในเรือนจำ
ครับผมครับ ครับ
ถูกไหมฮะเพราะว่าเป็นครูผู้ใหญ่แล้ว
ใช่ครับผม
เอาล่ะทีนี้ความรู้สึกแรกเป็นไงในการที่โดนจับกุมแล้ว
สิ่งใดที่มึงทำอะไรผมรับสภาพได้
อืม
นิสัยส่วนตัวผมนะ
ครับ
แต่เราทำอะไรอายุมันรู้แล้วว่าหรือว่ารู้แล้วมันผิดก็ถ้าพลาดอะไรมันต้องยอมรับมันไม่มีอะไรเสียแล้วชีวิตผมตอนนั้นมันมันเกิดยิ่งกว่านิยายแล้ว
ทีนี้ แล้วเราคิดถึงน้องเราไหมที่จะต้องอยู่ข้างนอกคนเดียว
ก็คิดถึงครับผมคิดถึงตอนนั้นเขาก็มีแฟนอยู่นะเขาก็มีครอบครัวเลยนะ
น้องเรากับกับเรานี่ห่างกันแล้วแหละ
ห่างคนละปีครับผม
น้องเขามีแฟนอยู่แล้ว
ก็มีแฟนก็มีลูกแล้วตอนนั้น
ถูกจับส่งมาที่
ไปเรือนจำอำเภอ
สภ.แล้วก็ถูกส่งไปที่
อ่าตอนนั้น ตอนนั้นสภ.ร่อนพิบูลแต่ก็ส่งไปที่อำเภอทุ่งสงเรือนจำ
เป็นเรือนจำอำเภอ
ครับผม
อ่าทีนี้ก้าวเข้าไปเห็นคุกตอนนั้นเป็นไงฮะ
ก็กลัวๆหวั่นๆอยู่นะใช่ไหมมันก็ลูกผู้ชายใช่ไหมก็รู้แล้วมันมีเพื่อนอยู่ข้างในเยอะแยะแต่เข้าไปก็มีปัญหาวันแรกก็มีปัญหานะเพราะว่าเราก็มีโจทย์อยู่ในทำนองนี้ผมครับ
คือเราไปทำอะไรเขาก่อนตอนอยู่ข้างนอก
นั่งร้านอาหารนะเรื่องผู้หญิงเนี้ยก็ผมได้เอาขวานนะขวานนะตีหัวเขาในทำนองเนี้ย
ฟันเข้าหัวเขา
ครับผมครับผมเลย
กี่ทีครับ
ทีเดียวครับผม
แล้วเขาเป็นไง
เขาก็วิ่งออกจากร้านนะเขายังมีแรงวิ่งนะ
แต่คือเราโบ๊ะไปเนี่ยคือเลือดนี่กระฉูดแล้วไหม
โบก็ กระจุดเลยครับผม
โอ้โหเหมือนในหนังเลยมาพอโชว์ไปแล้วแบบเป๊ะเลยอ่ะ
ไปครับผมผมก็ไม่ได้ทำต่อหน้าผมก็ทำลับหลังนะ
ครับ
จังหวะโกรธอะไรทำนองนี้มันนั่งอยู่บนโต๊ะเองแล้วเนี้ย
อืม เขาเผลอ
เขาเผลอกันไหม
อ้าวแล้วคนคนนี้ก็เข้าไปอยู่ก่อนแล้ว
เข้าไปอยู่ก่อนแล้ว
เอาล่ะทีนี้เข้าไป มีแค่เรากับเพื่อนสองคน
ครับ
ที่รู้จักกัน
ครับมัน
มันเป็นแดนรวมเลยใช่ไหมที่อำเภอ
เรียนรวมครับผมครับผมก็ผมก็เฉยๆผมไม่โกยเลยไหมเพราะว่าผมเด็กในตลาดผมรู้อะไรบ้านเพื่อนเยอะแยะเข้าอยู่ข้างในใช่ไหม
อืม อืม
มันก็เข้ามาขู่อะไรตอนนั้นมึงเดี๋ยวเจอกูใช่ไหมตัวกูก็ผมไม่พูดอะไรผมได้แต่ยิ้มอย่างเดียวใช่ไหมการที่ว่าเราคุยเพื่อนได้ยินแล้วมึงเจอกูเพื่อนก็ได้ยินแล้วเพื่อนที่อยู่ก่อนไงวะมันไม่ต้องตกใจก็ก็คุยกันอะไรว่าเดี๋ยวไปคุยให้จะมีปัญหาอะไรก็ว่าไอ้ต่อยตัวตัวไหมมันไม่เอาไงไหม
อ่ะ ซึ่งเราเขาก็รู้ประวัติเราอยู่แล้ว
ใช่ครับผม
ว่าเราเป็นนักมวย
ครับผม
อ่านั้นก็จบไป
ครับผม
แล้วใช้ชีวิตอยู่ในรูปแบบของ
รูปแบบตาม
พวกเพื่อน
ครับผมกดตามเรือนจำเลยครับผม
ๆนะฮะช่วงที่รอการตัดสินความเป็นอยู่ของเราในนั้นเป็นไงบ้าง
เพราะมันอยู่ก็มันสไตล์คุกบ้านบ้านเรามันก็อยู่ได้แต่มันมันมันอยู่ไม่สบายหรอกใช่ไหมก็อยู่แบบเครียดแฟนเรื่องแฟนอะไรด้วยใช่ไหมเครียดยังไงเขาก็มาเยี่ยมเราตัดสินในตอนนั้นเนี่ย
ครับ อืม
จนกว่าตัดสินก็มีโครงการพอดีเลยต่อยมวยเรือนจำเลยตอนนี้ผม
อืมรับสมัครนักชกเหรอ
ผม คือมัน ครับผมเขาก็รู้แล้วว่าผมไปก็เขาแนะนำหัวหน้าเลยหัวหน้าเออหัวหน้าเออได้เด็กหัวหน้าสร้างชื่อเสียงให้เรือนจำหน่อย
อ่านั่นแสดงว่าก่อนหน้านี้ที่เราชกมวยข้างนอกเนี่ย
อืม
เราเราชื่อแท้ว่าอะไรฮะในการชกมวย
ชื่อก็ชื่อออกอิสลามหน่อยชื่อเบรุส
เบรุส
ครับผมเบรุสพอพิชาติ
ซึ่งเราก็ต่อยในตัวจังหวัดถูกไหม
ครับผม
ตอนที่เราอยู่นอก
ครับ
เขาก็พอรู้จักเราแล้ว
ครับผม
เสนอชื่อเราไป
ครับผมสังสีเสียงจำก็ไปต่อยกอแต้วระดับภาคระดับภาคใต้นะเรือนจำระดับภาคใต้จะมาเจอกันหมด
ก็ ครับ ที่เกาะแต้วนั่นก็คือเรือนจำพิเศษสงขลาถูกไหมฮะ
ครับผม ครับต่อยกับทัวร์นาเมนต์ทัวร์นาเมนต์ต่อยสี่ครั้งสี่วันซ้อนชนะ
รายการนี้คือแค่ระดับ
ภาคใต้ครับผม
ภาคใต้
ครับ
เราลงรุ่นเท่าไหร่ตอนนั้น
รุ่นสี่สิบแปดกิโลครับสายนี้สายผมก็ใครชนะก็มาเจอชนะชนะมาเจอชนะอะไรตรงนี้
อืม
สี่ไฟต์ต่อยต่อยทุกวันชนะก็ได้แชมป์จนชิงแชมป์แพ้ไม่ได้แล้วไปในนามเรือนจำตรง
ก็ไปเก็บตัวที่นู่นอยู่ที่นู่นนอนที่นู่นเลย
ครับผม
พอชกเสร็จก็กลับมา
อยู่บาง นอนเขาก็จัดห้องนอนให้เรียบร้อยครับ
ครับ
ไปประมาณสองอาทิตย์ก็ทำเหมือนข้างนอกเหมือนรีดน้ำหนักอะไรก็เหมือนนักมวยข้างนอกหมด
อืม ครับ แล้วแล้วก็กลับมา
กลับมาก็รอซ้อมต่อไประดับประเทศอะมันต้องไปชิงภาคใต้ภาคใต้กับภาคฝั่งกรุงเทพนะเขาก็ต่อยของเขาก็ก็มีภาคเขาคือภาคใต้กับภาคกลางมาชนกัน
อ่า
ภาคอีสานนี่คือว่าแชมป์ชนแชมป์
ครับ
อ่าตอนนั้นผมไปเหลือสักเดือนเดือนสองเดือนเลยนี่ก็จะมีอาการต่อยแล้วแต่ตอนนั้นนั้นผมตัดสินหัวใบแดงกันเกือบจะเข้าไม่ทันแต่ว่าเรือนจำคุกก็ทำได้ทั้งนั้นเขาเล่นง่ายได้หัวใบแดงถ้ามีหัวใบแดงผมจะไม่ได้ไป
ครับ อ่าผมกำลังจะถามเลยเพราะว่านักโทษนะถ้ายังไม่เด็ดขาด
อ่า อืม ครับผม
อ่าหรือจะโทษสูงอะไรก็แล้วแต่
ครับ ครับ
คุณลักษณะไม่สามารถที่จะไปต่อยนอกเรือนจำได้ถูกไหม
ครับ ครับ ครับ
เขาก็เลยมีวิธี
ใช่ไหมวิธี
เร่งคดีเรา
เร่ง มันใช่ครับ
ให้ฟ้องไวๆเลย
มันไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ว่าฟ้องไงฟ้องกันมันไปตามกระบวนการแล้วก็เร่งไม่ได้แล้ว
ครับ
สันสารนั้นแต่ผมมันตัดสินแล้วแต่หัวใบแดงต้องรออีกสี่สิบห้าวัน
อืม อ๋อ
เนี่ยเนี่ยหัวใบแดง
คือวันตัดสินอะวันตัดสินก่อนที่จะไปชกอยู่แล้ว
ใช่ครับผมก็เร่งตรงนั้นเร่ง
แล้ววันตัดสินก่อนเอาวันตัดสินก่อนข้อหาที่เขาแจ้งความเรามาตั้งแต่ชั้นโรงพักคือ
ใช่คดีปล้นทรัพย์
ปล้น ร่วมกันปล้น
ครับผม
ออกไปตัดสินกับอายุสิบแปดที่ได้ทำคดีไว้ตัดสินมาอะไร
ครับ ครับ แปดปีเก้าเดือน
ยกมาเท่าไหร่ฮะ
ยกมาสิบกว่าปีครับผมจำไม่ได้แล้วครับผมก็ลดลดลดได้กึ่งหนึ่งพอรับสารภาพ
ครับ ลดไปลดมา เหลือแปดปี
เก้าเดือน
อ่ะทีนี้ตัดสินแล้ว
ครับ
มันก็ต้องรอหมายเลขขาด
ใช่ครับผม
และมวยอ่ะมันต้องไปต่อยก่อน
ก็ไปต่อยก็ไปต่อยก่อนไงตอนนั้นตอนนั้นก็เป็นเรื่องเลยก็ว่าจะยังไงเพราะว่าเขาต้องส่งผมไม่ได้เพราะว่าผมมันมันตัวเต็งอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
มันต้องทำชื่อเสียงอะจำก็ต้องเอาผมไปได้อะทำวิธีไหนก็ได้
อืม อ่าผู้คุมเจ้าหน้าที่ให้ความหวังกับเรามากว่า
ครับ ครับใช่ครับ
ตัวนี้ความหวังของหมู่บ้าน
ใช่ครับผม
ก็ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้ไป
ใช่ใช่ครับ
ชกในนามเรือนจำ
ครับผมครับผม
เอาและสุดท้ายก็
ได้ผมทันครับผม
ก็ไปชกครั้งแรกระดับประเทศที่
จันทบุรีครับผม
จันทบุรี
ครับผม
ในปีพศ
น่าจะห้าสามครับผม
ห้าสาม
ครับ
ทางทางฝั่งจันทบุรีเป็นคนจัดเป็นเจ้าภาพ
ใช่ครับผม
ถูกไหมฮะ
ครับ
กีฬาแดนสามัคคีเกม
ครับ
เป็นไงฮะไประดับประเทศครั้งแรก
สนุกมากคน
ก็น้ำหนักเดิมสี่สิบแปดกิโล
ครับผมไปก่อนก่อนไปก็ไปรถส่วนตัวก็ไม่ใส่ตัวอะไรนายคุมก็ไม่ใส่อะไร
ครับ
เขาเขาว่าเต็มที่เขาให้จ่ายตังค์สดขอตังค์ญาติโทรศัพท์ก็ให้ถือก็เราจะเราจะเข้าห้องน้ำเราจะไปเซเว่นเขาจะไม่ตามเลยนะคุณเพราะเขาเขาเชื่อใจ
ระยะทางที่ไปเนี่ยนะ
ครับผม
แวะนู่นแวะนี่เหมือนปกติที่เราอยู่นอก
เวะ ปกติเลยปกติเลยแต่งตัวมันข้างนอกเลยเขาเชื่อใจอ่ะนายคุมก็เชื่อใจแต่บางอาจารย์มันก็ใส่ตัวไหมนะ
อืม เออ ครับ
นั่งรถทัวร์ทัวร์นรกไปเลยแต่รถเราไปสี่ประตูไปแบบสบายเลย
เออ แสดงว่าเขาไว้ใจเรามากนะ
ไว้ใจแวะหมดแวะห้างเลยแวะไปกรุงเทพ
อดถามไม่ได้แล้วรุดมีความคิดแวบมาไหม
ครับ ผมไม่มี
สับดีกว่าเว้ยกลับไปหาเมียดีกว่า
ไม่ไม่มีผม ไม่ไม่ไม่มีความคิดตรงนั้นไปไหนก็รู้อยู่ด้วยว่าถ้าว่าพลาดถ้าหนีก็เข้าเรือนจำนะถ้าเขาจับได้ก็เขาตีตายเลย
หนักทวีคูณเลยโดนทำโทษหนักแน่
เออ เออหนักแน่ต่อต่อคดีผมไม่กลัวนะแต่ว่ารู้อยู่ไหมนายคุมอืมรู้อยู่ไหมนึกภาพออกใช่ไหมครับ
ครับ การทำโทษเนี่ย ไม่มีใครอยากโดนตีเนาะก็เลยไม่คิดที่จะหลบหนี
ครับ ไม่คิดอย่างนี้
อ่ะสุดท้ายแล้วก็เข้าไปถึงที่หมายที่จันทบุรี
ครับผมครับตอนนั้นเรือนจำจันทบุรีเป็นเรือนจำเปิดใหม่นะแปดเก้าเลนนะผมจำไม่ได้นะเป็น
ใหญ่มาก
ระบบการอยู่คือประตูใช้รีโมททั้งนั้นประตูห้องน้ำประตูอะไรประตูเปิดปิดนะ
ไฟฟ้าหมดแล้ว
ไฟไฟไฟฟ้ามาเลยครับผมครับผม
อื ม
ก็ไปต่อยเนี่ยก็เพื่อนเยอะเพื่อนก็มาทุกภาคเลยแล้วระดับนี้
ครับ
ภาคเหนือภาคอีสานอะไรก็มาสนุก
ไฟแรกเจอกับเรือนจำอะไรฮะ
ยโสธรผมจำได้
ใต้กับอีสานโอ้โหเป็นไงฮะความยากง่าย
ใช่ผม เจอของแข็งเลย ของแข็งเลยเขาก็เก่งมาก็เก่ง
อืม เป็นไงฮะ
ก็เช็ดนั่นเลยชนะไฟที่สองไฟต่อไป
นัดแรก ขาดไหม
ก็ขาดอยู่ครับผมก็มีแต้มก็ขึ้นจอมาเลยครับผม
เออ
ไฟที่สองก็ต่อยกับเชียงรายยกแรกก็นำประมาณนะห้าสามได้
เออ
พอดีผบเขานั่งดูอยู่ด้วยเขาก็
ผบ.เรือนจำเรา
ไม่ใช่เรือนจำของเขาเลยเขาเขาเห็นไว้แล้วเขาตอนนั้นเขาว่าเขาเขากำลังคัดไปไปโอลิมปิกต่อยไม่ทันเสร็จตีนะเขาก็แยกเลยพักยกเลยเขาขึ้นไปหาเลยบนนู้นเลยเขาว่าเดี๋ยว
เรือนจำเขา เพียงแค่ยกแรกเนี่ยนะ
ยกแรกเลยเขาเคนยังต่อยนะยังไม่ต่อยไม่เสร็จที
เออยังไม่เสร็จนะเออมันต้องชกต่อถูกปะ
ไม่เสร็จทีเขาว่าเออเออก็ขอรายชื่อหน่อยก็ว่าเออมีแววได้ก็จะก็จะพักโทษให้ในทำนองเนี้ย
ไอ้ย่า
ไม่จะไม่ทันชนะที
เรา
หยุดหยุดเกม
ลีลาการชกเรามันเข้าตาเขาขนาดนั้นเลยเหรอต้องขึ้นมาตั้งแต่ยกแรกพักยกแรกเลยเหรอ
เกมกัน ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ ครับผมก็ว่ายืดเลยขึ้นไปหาเขาขึ้นไปหาท่านเลยมวยต่อยไม่เสร็จไม่รู้แพ้รู้ชนะที
อ้าวเราคู่ต่อสู้ไม่งงไม่อ้าปากเหวอเหรออะไรเนี่ยมาหยุดการชกเฉย
อ่าใช่ ครับ ใช่ครับก็ก็
อ่ะพอคุยเขาเสร็จเขาเอาชื่อเราไป
เออเอาเชียอะไรอะไรตรงนั้นไป
แล้วกลับมาชกต่อ
ครับต่อ
อ้าวแล้วเป็นไงต่อยกสอง
ก็ ชนะขาดครับผม
เขาก็นั่งดูอยู่ต่อ
ครับจำนวนต่อยไฟนั้นต่อยจันทบุรีต่อยห้าครั้งแล้วเจ็บก็ต้องต่อยเจ็บมือหมัดบวมหมัดก็ต้องต่อยมัน
เออแล้วการพักฟื้นน่ะมันต่อยติดติดติด
มันต่อยวันต่อวันเลย
วันต่อวันเลยเหรอ
โอ้ยเจ็บหมดระบมหมดนี่ล้าหมดเลยนี่
มันมีความเป็นคุกเข้ามานะมวยในเรือนจำมันพิเศษ
ใช่ครับมวยคุกเออเออทรหดมันจะมันเออทรหดกองเชียร์ก็โหดไม่เหมือนข้างนอกกองเชียร์รู้คนคุกไหมไหม
เออ ไม่ต้องเก่งอย่างเดียวต้องอึดถึกด้วย
เออเออตึกด้วยกองเชียร์ก็โอ้โหถ้าว่ากองเชียร์น้อยก็มีผลกองเชียร์หน้าข้างนอก
มีผล
ครับผม
อ่ะแล้วเชียงรายเสร็จที่สามครั้งที่สามคือ
ก็ชนะผมชนะรวดเลย
ก็คือชนะรวดเลย
ชนะรวดมันเลย
ได้แชมป์
ได้แชมป์ระดับประเทศนั่นนะก็แต่ปัญหามันติดกับตรงปัญหาที่ว่าเขาตอนนั้นพอว่าต่อยเสร็จเขาจะพาไปอยู่ใบหนุ่มกลางตอนตอนอ่าตอนนั้นตอนนั้นนักมวยก็พาอยู่อยู่ที่นั่นหมดสิริมงคลก็อยู่สิริมงคลศรีมงชาอ่าใช่ก็อยู่หลายคนนะอยู่หลายคนนะมันบังเอิญผมมันผมไม่มีบัตรอะไรอ่ะมันต้องใช้บัตรอะไรมัน
ทันท่าถามวัยหนุ่มปทุม พี่โอ อ่า อืมเราไม่มีเอกสาร
เออเขาจะพักโทษให้มันทำไม่ได้
โอ้
ผมเสียสิทธิ์ตรงนั้นไปเสียดายมากเลย
ย สุดท้ายแล้วต้องทำไงชีวิต
สุดท้ายเขาเขาก็ให้ไปอยู่ใบหนุ่มปทุมนะแต่ผมไม่ไปผมเลือกจะไม่ไปเพราะไกลบ้านด้วยไหม
คือให้ย้ายไปอยู่นั้นเลย
แค่ผมไปซ้อมที่นั่นเลย
เพื่อที่จะอยู่
ซ้อมที่นั่นเลย
ความเป็นนักมวยอาชีพของในเรือนจำเลยถูกไหม
ครับ ครับผมครับ
แต่เราไม่ไป
ไม่ไปเพราะว่าผมรู้แล้วใบหนุ่มปทุมก็เถื่อนอยู่ไหม ผมไปตอนนี้ไปแข่งกีฬาบอกเด็กในแดงก็แทงกันหามส่งโรงพยาบาลผมเห็นอยู่
ในเมื่อตัดสินใจไม่ไปเอาอนาคตอยู่ที่บ้านเราดีกว่าก็เลยกลับมาอยู่ที่เรือนจำอำเภอทุ่งสง
ครับผม ต้องส่งครับผม
เหมือนเดิม
ครับผม
กลับมาซ้อมที่นี่เหมือนเดิมก็ยังไม่มีความเกเรอะไรนะ
ครับผม ก็
เหมือนชีวิตไปได้ดีนะ
มันก็มันก็อย่างนั้นนะก็คือคือมันก็มีเกเรมั่งแต่ว่าผมมันนักมวยนี่ผมกลับจากนั้นก็ผมก็มีปัญหานะตอนนั้นก็จะมีรายการให้ต่อยมวยหน้าเรือนจำกลับมาแล้วก็มีโปรแกรมมันต่อยหน้าเรือนจำ
เรากลับมาแล้วใช่ไหม ครับ
ต่อยกับนักมวยนอกเลย
อ๋อเอามวยเรือนจำมาชกกับ
นักมวยนอกเลย
เปรียบคู่กับนักมวยนอก
ครับผม
อาชีพด้วย
อาชีพเลยอาชีพของแท้เลย
ไอ้ยา
แต่ผมดันผมดันมีปัญหาซะก่อนได้มีทะเลาะต่อยเนี่ยคือฝั่งฝั่งคนเจ็บก็เย็บเป็นสิบเข็มเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นนะต้นสายปลายเหตุ
เหตุการณ์วันนั้นผมมันมีจะผมชอบเล่นเล่นกีตาร์เลยผมชอบเสียงดนตรีอย่างนี้ผมจะซื้อกีตาร์เหมือนในข้างในนั้น
นอกจากมวยแล้วชอบ
ครับผมมีกีตาร์
ดนตรีด้วย
ครับผมมันคลายเครียดได้เยอะเลย
ครับ
ก็กีตาร์มันตั้งอยู่ผมไม่เล่นทั้งนั้นแหละแต่บังเอิญคนนั้นนั้นเล่นกีตาร์ผมว่าเออขออะไรยังไงก็ไม่พูดเพราะว่ากีตาร์ตั้งแต่ไม่ขอตั้งมาละก็มันพูดว่ามึงเหมือนเปื้อกีตาร์เก๋นี่มึงขี้จิตเหมือนเปื้อพูดได้ดีเลย
คือถ้าแปลเป็นไทยก็จะบอกว่าแค่กีตาร์แค่นี้
เออ
มึงจะอะไรหนาวะ
ไอ้นักหนาอ่าอ่าว่าถ้าขอไม่เป็นไรผมไม่เล่นก็มันในเชิงแบบว่าจะเอาเรื่องอ่ะ
ประมาณนั้นถูกไหม อืม
ลงจากห้องพอดีไม่จะทันล้างหน้าอาบน้ำที่ลงจากห้องพอดีทำท่าชักอะไรไม่รู้ชักเปงกันน่าจะชักเปงกันแน่
รอชักเหมือนชักอาวุธใส่เราปุ๊บเราเห็น
อืมอ่า อ่า อ่าใช่ ครับผมก็ไม่พูดอะไรเลยผมก็กระโดดบนโต๊ะกับเตะหน้าเลยพอเตะหน้ากับน้องๆในบ้านก็กระทืบหัวเย็บเป็นเกือบยี่สิบอ่ะกระทืบตอนนั้นนาคุมก็เขาก็ดูนะก็เอาเอาเอาไม่อยู่ใช่ไหม
ครับ
เห็นไหมเขารู้ว่าเป็นผมแล้วไหมเขารู้ใช่ไหม
คือเราเปิดฉากเตะไปทีเดียวปุ้มแค่นั้นแหละ
ครับผม ครับผม
ในบ้านที่เราเห็นน้องๆที่อยู่กับเรา
ครับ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 
กระทืบซ้ำเลย
กระทืบครับผม
เย็บสิบกว่าเข็ม
เย็บเกือบสิบเข็มญาติพี่น้องก็จะเอาเรื่องนะแต่ว่าผมก็ขึ้นขึ้นซอยนะเขาก็เขาก็แยกทางใหม่นะเขาว่าเออไปพบไปก็ก็ดูไม่ก่อนนะโดนไปก็โดนไม่มากคือก็รู้ไหมว่านักมวยของผมมีรายการอยู่แต่ก็เขาพาขึ้นซอยได้ได้สองสามวันได้เพราะรายการนี้มันมันต้องต่อยต่อต่อยหน้าเรือนจำอ่ะ
ครับ อ่า
เพราะผมมันมันจัดในนามผมไม่ได้ผมมันเชมอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
ให้ชื่อเสียงมีเรือนจำเลยตอนนี้
คือเราตัวเอกอยู่แล้วอะเอาง่ายๆยังไงต้องมีเราอะรายการเนี้ย
ครับตัวเองเลยครับผมครับ ครับผมครับผมเขาต้องเอาลงมาจริงๆแล้วนาคุมมันก็เกลียดแล้วตอนนั้นนะ
เริ่มไม่ชอบแล้ว
ไม่ชอบแล้ว
อ่าเพราะว่ามันก็มีบางส่วน
นี่ไหม มัน
ที่อ่ะโอเคคุณทำชื่อเสียงก็อีกอย่างหนึ่ง
อ่าใช่ครับผม
แต่คุณทำผิดระเบียบวินัยเนี่ยคุณจะมาอภิสิทธิ์คุณนักมวยนู่นนี่นั่นเหมือนจะมีมีคนบังมีคนอุ้มอยู่เขาก็เลยยิ่งหมั่นไส้เหรอ
มัน ใช่ใช่ ไม่ อืม มันก็รู้อยู่คุกคือทำดีสิบครั้งทำผิดครั้งเดียวก็
หายหมด
หายหมดแหละ
เราก็ไปขังได้แค่
สองสามวันครับผม
สองสามวันลงมาแล้ว
ครับผมลงมาแล้ว
แล้วก็ลงไปชกที่หน้าเรือนจำ
ไปช็อก ครับผม
เป็นไงฮะเราเจอมวยอาชีพใครเอ่ย
ตอนนั้นเหรอตอนนี้เขาก็มีชื่อเสียงกันนะก็ส่งแชมป์ส่งเจ็ดได้แต่ผมไม่อยากเอ่ยชื่อผมกลัวก็จะ
เป็นแชมป์ช่องเจ็ดด้วย
ตอนนี้มวยก็ดังมากเลย
ที่ไม่อยากเอ่ยชื่อแสดงว่ามันต้องมีผลผลกับการแพ้ชนะแน่เลยเนี่ย
คือไม่ แต่ว่าเขายกกันเสมอวันนั้นนะเขายกกันเสมอ
หุยซึ่งตอนนี้ปัจจุบันคือเขาเป็นระดับ
แชมป์ช่องช่อง
แชมป์ช่องเจ็ดเลยเหรอ
ช่องเจ็ดสี่ห้าเซนแล้วราชดำเนินนี้
ไอ้ยา
เก่งมากเลยไม่เคยแพ้ใครเลย
งั้นเอาวันนั้นก่อนวันที่ชกหน้าเรือนจำก่อน
ครับ
อ่าเรารู้ใช่ไหมว่าเราจะเจอใครก่อนหน้านั้น
ตอนนั้นเขามาเปรียบข้างในแล้ว
อืมเรารู้แล้ว
ก็รู้แล้ว
เห็นหน้าแล้ว
ครับผม
และเราก็รู้จักเขา
ครับผมแต่ว่าถ้าคนเชียร์นะคนเชียร์ข้างนอกก็จะเชียร์มวยข้างนอกแล้วคนคุกเขาไม่เชียร์หรอก
อ่าถูก
เออก็ว่าเออไปกลัวอะไรสักลายนักโทษอะไรกันไหม
อ่า
เห็นไหม
คือเสียเปรียบตั้งแต่ก่อนชกแล้วทั้งไปชกหน้าเรือนจำสภาพแวดล้อมของเขาแน่นอนเอฟ
ครับ ครับ เออก็ก็
ซี เขาเยอะแน่นอน
ก็เชียร์ข้างนอกอยู่แล้วไหม
ถูกไหม
ครับผม
เรามันเหมือนปลาหนูมันหนูทดลองให้เขามาต่อยอ่ะเราเขาคิดกันอย่างนี้ถูกไหม
ครับผมครับครับผม ครับผมครับ
อ่ะพอถึงวันขึ้นเวทีครับเป็นไงยกแรก
ก็ต่อยก็
อ่ากติกามวยไทยไหม
นั่นผมต่อยสากล
ก่อนหน้านั้นเราเคยชกกันมาบ้างไหม
ไม่ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลยใช่ไหมครั้งแรกเลยนะ
ครับผมครับผม ครับผม
อ่ะพอขึ้นชกทีนี้เสียงเชียร์ก็เชียร์เออเชียร์เขา
ใช่ก็เชียร์ก็เชียร์เชียร์ก็ก็นอกแล้ว
<laughs> แต่เราไม่ตกไม่ตื่นเลย
ไม่ตกไม่ตื่นอะไรผมก็เคยประสบการณ์ผมก็ต่อยอยู่
ครับก็ต่อยสไตล์เราเป็นไงฮะครบยกเป็นไง
ครับผม เขายกเขายกให้เสมอนะเขาก็เออไม่อยากยกเออก็มาต่อยให้ไหมแต่รู้รู้ผลอยู่ผมว่าชนะอะไรไหม
รอแต่ผลจริงๆเนี่ย
ครับผม ยก
เรามองว่าเราน่าจะชนะ
ครับผม
โอ้ แต่มันไม่ได้นะ
ไม่ได้แต่ถ้าต่อยตรงนี้สู้ก็ไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ
คนละชั้นครับผม
เอาละพอเข้ามาก็ใช้ชีวิตปกติ
ครับ
ถนัดซ้ายขวา
ขวาครับผม
ขวาเคยมีฉายาไหมก่อนนั้นเนี่ย
ถ้าต่อยมวยข้างนอกฉายาคือแข้งผัดก๋วยเตี๋ยว
แข้งผัดก๋วยเตี๋ยว
คือผัดก๋วยเตี๋ยวคือผัดมันเร็วแล้วก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยผัดก๋วยเตี๋ยวผัดอะไรผัดไทยยังไงทำนองนี้ไหมคือแข้งออกไม่หยุดไง
เออ เออเออ ไวมาก
ไวมากเลย
อืม
ครับผม
เข้าใจแล้วโอ้แข้งผัดก๋วยเตี๋ยวก็เข้ามาใช้ชีวิตเรือนจำก็ความเป็นนักมวยด้วยอะไรด้วยเป็นไงนักโทษคุกคามเราไหมมา
ครับ มันมันก็มีแล้วมันช่วงนั้นพอช่วงผมไปแรกมันมันจะเดินจำสีขาวนะ
เข้าไปแรกๆคือเป็นเรือนจำสีขาว
เดินจำสีขาวก็มันก็มีสักอะไรปกติอยู่แล้วพอหลังๆก็ของอะไรเข้ามีมือโทรศัพท์มือถืออะไรมันก็ก็มีมันก็มีเริ่มมีเริ่มมีนะ
อืม
พอมีตักตัวสองตัวสามตัวก็มันก็ลำเลียงเข้าไม่ได้จัดเข้าไม่ได้แต่ผมมันเป็น
ครับ ช่วงในปีพศอะไรฮะที่ที่เข้ามาแบบว่าเริ่มเยอะมากๆแล้ว
ตอนนั้นน่าน่าน่าจะห้าสี่ผมซื้อมาจากจันทบุรีเลยตอนนั้นจันทบุรีจะมีแล้วหลังจากนั้นผมก็ซื้อมาเลยซื้อมาเป็นบุหรี่ตอนนั้นสมัยก็ใช้เป็นบุหรี่นะซื้อมาสิบหมอนได้
สิบหมอน
ครับผม
สิบแถวอ่ะสิบคัตตอน
ครับผม
รุ่นอะไรฮะ
ก็ก็ตั้งขายเลยน่าจะเป็น โนเกียไฟฉายเครื่องเล็ก
คือที่จันทบุรีเขาตั้งขายเลยเหรอ
ตั้งขายเลย
ไอ้ยะ
คือเขาตั้งแอบไม่ตั้งเปิดเผยนะว่าเอาไหมตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เอาไหม
กับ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  เป็นเหมือนเป็นร้านเลยอะ
ครับผม
ให้เลือกเลย
ครับผม
แล้วเข้ามายังไงอะ
คือเราก็มีอุปกรณ์นวมอะไรอยู่แล้วก็มีก็เยอะแยะคือเขาน่าเขาไว้ใจไงไหมเขาเขาจะไม่ค้นเลย
ครับ คืออันนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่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 ผ่านมาแล้วเป็นเรื่องกาลครั้งหนึ่งแล้วนะอันนี้มาเล่าสู่กันฟังผมว่ายุคนี้มันไม่มีแล้วล่ะ
ครับผม อ่าแต่ผมผมอ่าครับผม นี่มีแล้ว
มันไม่มีแล้วฮะอ่ะแต่ยุคนั้นเป็นอย่างนี้
ครับ ครับผม
อ่ะเราก็ใส่ในนวมมา
ครับผมใส่นวมอะไรมาตานายนายก็ไม่ค้นเพราะว่าเรากว่ากว่าเราจะกลับเข้าเรือนจำมันมันมืดค่ำอยู่แล้วก็ไม่ค้นอยู่แล้วเพราะมันไม่มีผู้ช่วยแล้วผู้ช่วยก็ขึ้นห้องหมดแล้วเอาพาเข้ามาอย่างนี้ผมก็มีน็อกอ่ามีน็อกก็แยกบ้านเราก็แยกน็อกอะไรอย่างนี้
อืม ครับ
ก็ก็โทรคุยแล้วก็มีเพื่อนเอออย่างนี้เดี๋ยวว่าเออก็มีได้ลำเลียงตัวสีม่วงในเข้ามีไหมพวกคุณ
เพื่อนเราอยู่ข้างนอก
เพื่อนเราก็อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกเพื่อนก็ติดต่อได้ใช่ไหมแต่เพื่อนอยู่ข้างในก็มันก็มาในตัวสีม่วงแล้วมาประวัติตัวสีม่วงแล้ว
อ่า ครับ อ่าในคดีที่เข้ามาคือว่า
มันติดต่อกันได้อยู่แล้ว ครับผมตัวสีม่วงจะเยอะ
อ่าไม่ครอบก็ค้าอยู่แล้วถูกไหม
นะ ครับผม ตอนนั้นเขาเขาวันผมมันนาหัวมีอยู่แล้วนะลูกพี่ผมเนี่ยเขาวันไปราชการที่ไหนไม่รู้แต่ก็วันลักย้ายผมไปไปหนุ่มใส่ชื่อผมเนี่ย
การชกแล้ว ครับ มีล็อกย้ายมา
ครับผม
เจ้าหน้าที่
แอบใส่ชื่อไป
ยัดเข้าไปให้มีชื่อย้ายไปแต่จริงๆเราไม่มีหรอกล็อกย้ายอ่ะแต่ยัดเราเข้าไปด้วย
ใช่ผม ใช่ผม ไม่มีไม่มีหรอก ใช่ครับผม
อุ้ยแล้วทำยังไงอ่ะทีนี้ลูกพี่เราก็ไม่อยู่ด้วย
ลูกพี่ไม่อยู่ลูกพี่กลับมาก็ไปส่งอะไรไม่ได้แล้วไปไปถึงไปหนุ่มนครกับผมก็โดนกินโต๊ะจีนอีกเขาสั่งไป
เอาล่ะ ราสเบอร์รี่หอมหวานเข้มข้นเติมความสดชื่นให้คุณต้อง เค แอนด์ เอส Thailand